อยู่ตรงนี้ละกันพวกแกสองคน ไปเลย เจ้าลูกหมา แกสองตัว เป็นหมาไม่มีบ้านไปเลย
เราอุตส่าห์เก็บมาเลี้ยงพ่อเนี่ยเอาของที่เรารักของเราไป
ฮะ จะโดนยึดเหรอพี่ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่งั้นผมไม่มีที่อยู่เลยนะ
วันนี้ฝนไม่ตกไปเล่นกับหมาที่เราแอบเลี้ยงเอาไว้ดีกว่า มานี่เร็วเจ้าตัวเล็ก โอ้ยขอลูบหัวหน่อย
เสียงอะไรดังจริง รบกวนข้างบ้านเขาหมด แล้วเนี่ยตั้งแต่เอามาอยู่เนี่ย ขี้เคอเนี่ยเต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยวพ่อเอาไปทิ้งซะเลยนี่
ไปดีกว่าไปทำมื้อค่ำให้หมา
หมามันยังตัวเล็กอยู่ เอาไปทิ้งก็ไม่เป็นไรหรอก ร้องไห้วันสองวันเดี๋ยวก็หาย อยู่นี่เอง มานี่จะตัวแสบ ไป ตรงนี้แหละ ป่าดี เอามาทิ้งที่นี่แหละไอ้เจ้าลูกหมาขี้เรื้อน นี่ อยู่นี่เลยพวกแกไปเลย อยู่ก็สร้างแต่ปัญหาให้กับคนอื่นมานี่ ไอ้ไง ไอ้ ไปอยู่ในป่า เอ้ยเพราะฉันคือคนใจร้ายไงล่ะ ทิ้งหมา มา อยู่ตรงนี้แล้วกันพวกแกสองคน ไปเลย เจ้าลูกหมา เฮ้ย พวกแกสองตัวเป็นหมาไม่มีบ้านไปเลย <laughs> เฮ้ย อยู่บ้านก็สกปรกจริงๆเฮ้ย ไปดีกว่า พาไปทิ้งที่ป่าแล้วเฮ้ย สงบสักทีบ้านฉัน
เจ้า12 11ออกมา12 11อยู่ไหนเนี่ย12 11อยู่ไหนออกมาแล้วกินข้าว โอ้ยขึ้นไปถามพ่อดีกว่า พ่อครับ
ปวดหัวจริงวันนี้
เจ้าหมาของผมสองตัว12กับ11อยู่ไหนอะ
ว่าไง โอ้ยฉันเอาไปทิ้งแล้วรำคาญ
ทำไม อะ
มันขี้เต็มเลยเนี่ยแล้วเสียงมันดังรำคาญโอ้ น่าเบื่อจริง
พ่อเอาไปทิ้งได้ไง เราอุตส่าห์เก็บมาเลี้ยงเราอุตส่าห์ดูแลอย่างดีพ่อเนี่ย เอาของที่เรารักของเราไป
ฮัลโหลครับว่าไงครับพี่ตู่ ฮะ บริษัทผมโดนโกงเลยครับเฮ้ยแล้วบ้านที่ผมเอาไปค้ำประกันไว้อะพี่ ฮะ จะโดนยึดเหรอพี่ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ไม่งั้นผมไม่มีที่อยู่เลยนะ ฮะโอ้ โอ้ โอ้ไม่นะ ฉันไม่มีที่อยู่แล้วต้องออกจากบ้านภายในวันนี้ นี่คงเป็นเวรกรรม ที่ฉันพาหมาไปทิ้ง สุดท้ายฉันก็ต้องไม่มีที่อยู่ ต้องออกจากบ้าน โอ้ไม่ ไม่